ลูกสะดุดขามวยมึงกินแล้ว มึงแค่โยกมึงโยกมวยอย่างเดียวก็จบแล้วโยกวนออกไปวนออกไปใช่เสียดายยังไง
ไอ้ลูกสุดท้ายเราไปสะดุดมันมันเกิดอะไรขึ้น
มันลื่นตรงนั้นครับลื่นพอดีเลย
เฮ้ยมันลื่นเหรอนี่
ครับไม่มีวัสลีนด้วยครับตรงนั้น
เขาจะคิดว่าไม่โดนไม่โดนลูกนี้เป็นไง
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้มั้งครับกรรมการตัดสินยังไง
ไม่รู้
คือเราเสียหลักเอง
ครับผมมันไม่ไม่ไม่โดนเลยเลยแค่ลื่นลื่นเลย
แล้วก็ไปแล้วก็โดนเขาชาร์จอะนะแต่แต่มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้เต็มอะไรมากมาย
ไม่เต็มไม่เต็ม
แต่แต่พี่มองนะส่วนตัวพี่มองถ้าเกิดไม่มีลูกนั้นเนี่ยเรายังได้ลูกหนักอยู่นะ
แค่
อ่า
เออมีสิทธิ์ชนะนะ
น่าจะเพราะว่าลูกสองก็ต่อยหล่นมันยืนนะครับน่า
มีสิทธิ์ชนะ
อ่า
จะน่า
อ่าอ่า
ยังไงไม่รู้
โอ้โหลูกนั้นมันเหมือนเข้าโกนะเสียดายนะเสียดายนะ
เสียดายมากครับผม
เจอใหม่ดีนะ
ครับผม
เอาน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ตอนหนักเดินนี่นะครับ
น้ำหนักเดิมเลยนะขาดใจนะขาดใจนะ
ครับ คาใจอยู่
เอาฝากถึงพี่น้องเมืองเราหน่อยเมืองเราเลย
ไม่รู้ยังไงครับผมงงหมดแล้วนี่
แต่พี่กระโดดชนะพี่กระโดดชนะก็ไม่ไม่
เออ
ฮะ
โดนลูกนั้นนะนะฝากหน่อยฝากหน่อย
อ่า
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ชอบลาครับเอาไหมครับผม
อ่า โอเค
อ่ะสู้ต่อสู้ต่อเยี่ยมเยี่ยมน้อง
ครับ สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหไอ้โดนโดนหมัดนี่หล่นนี่ใจหายไหมใจหายแวบไหม
ก็ ครับนิดหนึ่งมันจังหวะมันพอดีเลยครับ
อ๋อจังหวะมันพอดีด้วยนะ
มัน มิ่งมาเลยครับ
เออ
ไม่คิดว่าจะล่วงเลย
ถ้าคนเขาบอกว่าเอ้ยเราหน้าโดนนับเนี่ยเราเราเราจะบอกเขาว่าไงดีจังหวะนั้นเราอะไรยังไง
ผมว่าลุกเร็วนะครับแค่โดนแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยครับไม่ได้อาการ
เออ คือมันก็โดนปลายๆมันไม่โดนเต็มๆเลยวะ
ใช่ครับ
อ่าแจ้งเกิดได้ละ
ครับผม
ไฟหน้านี่ต่อยน้ำหนักสักเท่าไหร่ดีครับ
ก็ยี่สิบกลางกลางกลางคืนยี่สิบกลางวันยี่สิบเอ็ดยี่สิบก็ได้ครับแต่ว่าคืนนี้ไม่ไหวครับ
อืม แต่วันนี้ดูชกเหมือนเหมือนเหมือนคิดเยอะใช่ไหมเหมือนเหมือนแบบสองจิตสองใจบางจังหวะเหมือนกันนะ
เจอแต่ตัวใหญ่ ครับ
ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราแพ้หลายไฟไหมมันมีส่วนไหม
ก็ มันก็ขาดความมั่นใจนิดนึงครับแต่มันก็กดดันด้วยครับว่าเราอยากชนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเราแพ้มาเยอะ
อ่าพอมาได้ลูกเข้าโกลูกนั้นนี่มั่นใจนะ
ครับ
เออก่อนหน้านี้เราเราคิดว่ายกสี่เราได้ไหมวงในไหมหรือว่าไง
ผมว่าน่าจะวงในกดคอเขาลงมาได้แล้วก็เตะได้บ้าง
อ๋อ
น่าจะเสียลูกนับลูกหนึ่งครับ
คือคือมาเราไอ้ที่ว่าเราของเราเสียก็คือเสียโดนไอ้ที่ต่อยหล่นนะนะ
ครับโดนโดนเหมือนโดนล่วง
โดนต่อยหล่น
นั่น
อืมแต่เราก็มาได้คืนเข้าโกแล้วก็ได้ยกสี่
ใช่ครับ
คืนอ่ะพูดอะไรถึงแฟนแฟนมวยที่เชียร์หน่อยครับ
ก็ผมขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผมตลอดนะครับผมไม่ว่าแพ้บ้างชนะบ้าง
อ่า ครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ
แจ้งเกิดได้แล้วไฟนี้ช่องเจ็ดนะฮะหลังจากแพ้มาติดกันมากี่ไฟนะ
ครับ แค่สองไฟเองครับ
แค่สองไฟเองนะ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับน้องชายครับ
ครับขอบคุณครับ